สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับพวกเราสองคนเช่นเคยนะครับผม และวันนี้พวกเราก็อยู่จากกับคณะกรรมการสถานศึกษาทั้งสามท่านนะครับผมในห้องจริยธรรมของโรงเรียนอนุบาลเมืองชุมพรวัดสุบรรณนิมิตรนะฮะและวันนี้ผมก็จะมาถามความรู้สึกของทั้งสามท่านนะครับผมที่มีต่อห้องจริยธรรมห้องนี้กันนะฮะ เอ่อความรู้สึกของท่านที่มีต่อห้องจริยธรรมที่ท่านอยู่ณตอนนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับขอบคุณครับ หลังจากได้เข้ามาในห้องนี้แล้วนะครับ จะมี พระพุทธรูปนะครับแล้วก็พระบูชา ซึ่งจัดเป็นหิ้งพระ ที่ เหมาะสมสวยงามแล้วก็ในบริเวณห้องทั้ง สี่ด้านนะครับประกอบไปด้วย คำขวัญหรือคำสอนทางศาสนาเพื่อทำนุบำรุงศาสนาแล้วก็ ปรับปรุงด้านจิตใจของนักเรียนที่จะเข้ามาในห้องนี้นะครับ เพื่อให้ได้ความรู้แล้วก็ นำไป ปฏิบัติตัว นะครับให้เป็น นักเรียนที่ดีของโรงเรียนแห่งนี้ ต่อไปครับ
มองดูห้องนี้แล้ว ทำให้ รู้สึกว่านักเรียนได้ความรู้ หลายๆอย่างคนเราเรียนเก่งอย่างเดียวไม่ได้นะคะจะต้อง มีจริยธรรมที่ดีรู้จักบุญคุณของครูบาอาจารย์ รู้จักบุญคุณของพ่อแม่ คนที่คนเราจะประสบความสำเร็จได้ต้องเป็นต้องดีทุกด้านนะเรียนก็ดีอะไรก็ดีไปหมดแล้วทางด้าน ศาสนาเราคนไทยนะต้อง เคารพนับถือศาสนาที่เราอยู่ ศาสนาทุกศาสนานะสอนให้คนเป็นคนดีแต่เราชาวพุทธเราก็ต้องนับถือศาสนาพุทธ ทำอะไรทุกอย่างก็ให้นึกถึงคุณงามความดีอนาคตต่อไปข้างหน้าถ้าเราทำเป็นคนดีแล้วมีจิตใจเมตตารู้จักบุญคุณรู้จัก รักคุณพ่อคุณแม่รู้จักโรงเรียนสถาบันที่ให้การศึกษาเรา อนาคตต่อไปข้างหน้าลูกก็จะเจอแต่สิ่งที่ดีๆและอนาคต เจริญก้าวหน้าแค่นี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ ผมพอเข้ามาในห้องจริยธรรมนี้นะครับ รู้สึกว่า เย็นสดชื่น แล้วก็ถูกหลักการเลยครับ บังเอิญผมได้เรียน ครูสมาธิจากสถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขาหนึ่งศูนย์หนึ่งวัดสามแก้วมาแล้วครับ ซึ่งการนั่งสมาธิเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็นักเรียนทุกคน แล้วก็คนทั่วไปนะครับ ถ้าได้นั่งสมาธิ มันก็จะมีสติ พอมีสติ แล้วก็ปัญญาก็จะเกิดขึ้น ก่อนที่จะเรียนนะครับ ทุกวันถ้าได้นั่งสมาธิก่อนไม่ต้องมากครับประมาณวันละห้านาที ทำให้นักเรียนที่ได้เรียนนะครับมีสติ สติแล้วก็ มีสมองปลอดโปร่งพอที่จะได้ศึกษาวิชาการต่อไปได้นะครับรู้ผมรู้สึกดีใจมากที่ ท่านผอ.บัญชาได้ให้มีห้องจริยธรรมขึ้นมาเพื่อจะได้ ทำให้คนที่ ร้อนเนื้อร้อนใจหรือเด็กที่ พูดง่ายๆว่าที่ว่าไม่ลงอยู่กับร่องกับรอยนะครับจะได้มีสมาธิสติและสัมปชัญญะดีขึ้นนะครับขอขอบคุณครับ
ค่ะ และอยากทราบว่าทั้งสามท่านนะคะ มีข้อแนะนำอะไรบ้างสำหรับห้องจริยธรรมแห่งนี้คะ
ข้อแนะนำที่มีง่ายๆนะครับ คือทุกวันให้นักเรียนทุกคนนะครับ มันมีอยู่หนึ่งหลักสูตรเขาเรียกวิธีสาสมาธิ คือเรียนตอนไม่ได้เรียนนะครับนั่งสมาธิตอนเช้าประมาณห้านาที กลางวันห้านาทีแล้วก็ตอนเย็นห้านาทีวันละสิบห้านาทีถ้าทำติดต่อกันได้ทุกวันจะดีมากครับจะดีกับตัวเองนะครับไม่ใช่คนอื่นแล้วก็ ผลก็จะดีไปถึงผู้อื่นด้วยนะครับ ครับขอขอบคุณครับ
ครับแล้ว แล้วนอกจากคำแนะนำที่มีต่อห้องจริยธรรมแล้วทั้งสามท่านมีคำแนะนำเกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรมที่จะให้น้องๆเพื่อนๆของโรงเรียนอนุบาลเมืองชุมพรวัดสุบรรณนิมิตรได้รู้ถึงคุณธรรมจริยธรรมอย่างไรบ้างครับ
คงจะกล่าวสั้นๆนะครับ ขอให้ นึกถึงคำสอนของท่าน ปัญญานะครับท่านปัญญานันทะซึ่งล่วงลับไปแล้วนะครับ เคยสอนผมไว้ว่า คิดดี ทำดี และไปในสถานที่ที่ดีครับก็จะส่งผลให้ ความดีเกิดแก่บุคคลผู้นั้นครับครับขอบคุณครับ
ครับสำหรับวันนี้ พวกผมสองคนต้องขอขอบคุณคณะกรรมการจากสถานศึกษาทั้งสามท่านมากนะครับที่ให้ที่ได้มาให้พวกเราสัมภาษณ์ในวันนี้และวันนี้พวกผมสองคนและท่านคณะกรรมการทั้งสามท่านต้องขอลาท่านผู้ชมและท่านผู้ปกครองไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับครั้งหน้าเราจะพาทุกท่านไปอยู่ที่ห้อง เอ่อพิเศษห้องใดนะฮะพวกผมต้อง ขออุบไว้ก่อนนะครับผมให้ทุกท่านคอยติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ